Audio Jungle.
ธนาคารออมสินนะครับ เปิดสินเชื่อรายย่อยและโครงการบ้านดีหนี้เบานะครับ โครงการรีไฟแนนซ์และการรวมหนี้ตามมาตรการบ้านดีหนี้เบานะครับ เป็นการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับ ตามมาตรการแก้หนี้ระยะยาวด้วยการรีไฟแนนซ์นะครับ และการรวมหนี้นะครับ โดยใช้หลักประกันในส่วนของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่เหลืออยู่ และไม่มีผลกระทบต่อ ประวัติข้อมูลเครดิตลูกค้านะครับ บ้านหนี้เบานะครับหนี้เยอะหนี้หลายก้อนมากแค่ไหนก็ไม่ปวดหัว มารวมหนี้บ้านและสินเชื่อรายย่อยอื่นๆ ไว้ที่เดียวกับ ธนาคารนะครับ โครงการบ้านดีหนี้เบานะครับลดภาระดอกเบี้ยและค่างวด เพิ่มสภาพคล่อง ไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิตนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 นะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ บ้านหนี้เบานะครับ นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ วงเงินให้กู้นะครับ สูงสุด LTV ไม่เกิน 100% ของราคาประเมินหลักประกันนะครับ โดยยอดหนี้ของสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นที่นำมารวมหนี้เมื่อรวมกับยอดหนี้สินเพื่อ ที่อยู่อาศัยจะต้องไม่เกินมูลค่าของราคาหลักประกันนะครับ ระยะผ่อนชำระผ่อนนานสูงสุด 40 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านไม่เพิ่มจากเดิม ยกเว้นกรณีมีการรีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านนะครับ ให้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นที่นำมารวมหนี้ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยไม่เกิน อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเพื่อที่อยู่ที่อาศัยเป็นอัตราดอกเบี้ย ช่วงลอยตัวตามสัญญากู้เงินบวกร้อยละ 2 ต่อปีนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับท่านผู้ชมใครที่สนใจจะมารวมหนี้กับธนาคารออมสินนะครับ ก็ เช็คเข้ารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินหรือว่า ไปสะดวกไปที่สาขาก็ได้นะครับ โครงการบ้านดีหนี้เบานะครับ รวมหนี้บ้านและหนี้อื่นๆไว้ที่เดียวกันนะครับ ชื่อโครงการนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่สาขาหรือโทรไปที่ธนาคารออมสินก่อนก็ได้ หรือไปที่เว็บไซต์นะครับ ของธนาคารออมสินได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่นี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ